好像是一个酒店来的，我也不太清楚，我没有，
是一个
我没有去过。
楼建筑。
对。
ชามยักษ์ชามยักษ์ อืม
นี่ดูนี่นี่
นี่ โอ้โห ชามยักษ์มาก เป็น เป็นบะหมี่สูตรของ
กินเป็นองค์
สูตรทางไหนเนี่ย
อันนี้เหรอ
นี่ประเทศยักษ์หรือประเทศจีน
ไม่แน่ใจนะ
ประเทศจีน อะไรใหญ่ยักษ์ดูไก่ ดูแมคโดนัลล์ น่องไก่ใหญ่ยักษ์ ส่วนอันนี้ นี่เป็นเซตอาหารกลางวันเราวันนี้ อันนี้เป็นร้านอาหารชื่อว่าร้านอะไรนะ
จริงสิ
汤师傅มันเป็นยี่ห้อของมาม่า
อืม ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟฟ้า ของกวางโจวนะครับ ซึ่งเป็นสถานีรถไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดทางใต้ของจีนนะครับ ซึ่งเป็นโครงข่ายที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็มีการเชื่อมต่อโครงข่ายของรถไฟฟ้าทั่วประเทศเลยนะครับ ที่นี่ แล้วก็มีรถไฟความเร็วสูงนะครับ
ขนม ของจีนด้วยนะ
นะฮะ รถไฟฟ้าความเร็วสูงจาก ฮ่องกงถึงกวางโจวนะครับ
ฮ่องกงปีที่แล้ว ไม่ถูก
เป็นโครงข่ายรถไฟฟ้าความเร็วสูง ซึ่งเราจะเดินทางในเส้นนี้
เอ๊ะ
นะครับ อ่ะ ถ่ายรูปให้หน่อย มีตากล้องส่วนตัวมาด้วยเห็นไหม เออนี่ถ่ายรูปใหญ่เลย อ่า
เออป๊าป๊า
เดี๋ยวเราก็จะ
ป๊าป๊า
ไปกันนะครับดู
ลา
คนเยอะแยะมากมายเลยนี่เห็นไหมเต็มเลยนะครับ
คนเยอะนะ
ใหญ่โตมากตอนเราอยู่ชั้นที่เท่าไหร่ไม่แน่ใจนะครับ ชั้นสองชั้นสาม แล้วก็ไปทานอาหารกันมาแล้วเรียบร้อยต่อไปก็ไปรอรถ เดี๋ยวเราไปรอรถกันดีกว่า มาเด็กๆ ไปกัน รอรถไฟข้างล่างนะครับ ชานชาลาที่ยี่สิบแปด
ป๊าจะหาย่าเหรอ ป๊าจะหาใครอ่ะ
ไปฮันนาไหนฮันนา เอากระเป๋าหลุดมือ แล้ว ไปกันเลยเดินไปกันเลย ชานชาลาหมายเลขยี่สิบแปด ทางนู้น เป็นมหานคร ที่ยิ่งใหญ่นะครับในเรื่องของการค้าขายนะครับกวางโจวซึ่งจะต่างจากทางเหนือนะครับทางใต้เนี่ยทางเหนือเหนือก็จะเป็นแบบเป็นทางการเป็นราชการนะครับ ดูเข้มงวดแต่ว่าทางทางใต้นี่จะเป็นแบบว่าเมืองที่มีการติดต่อค้าขายกันนะครับเป็นเมืองใหญ่ๆหลายเมืองที่อยู่ในกวางโจวนี้นะครับอย่างเช่นเซินเจิ้นก็เป็นเมืองใหญ่นะครับ ฮ่องกงมาเก๊าเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับจึงทำให้ตรงนี้เนี่ยเป็นศูนย์กลางของการค้านะครับ มี ศูนย์รวมของเศรษฐกิจในทุกรูปแบบเลยนะครับในทางตอนใต้แล้วก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองแห่งการค้าและความวุ่นวายนะครับเพราะว่าคนเยอะไม่ได้เป็นทางการเหมือนเหมือนตอนอ่าตอน ทางภาคเหนือนะครับ เขตเมืองหลวงทางปักกิ่งทางอะไรอย่างนี้ก็จะอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ส่วนนี้เราเห็นความวุ่นวายกันนะคนผู้คนเยอะแยะคึกคักไปหมดเลยนะ เดี๋ยวเราลงไปดูรถไฟกันครับ
请中转换乘的旅客前往南出站口下一楼换乘区换乘，出站的旅客请往北出站口出站。站台行走时不要越过蓝色安全线。请中转换乘的旅客前往南出站口下一楼换乘区换乘，出站的旅客请往北出站口出站。
เข้าได้เลยไหม ดี สามสามหก อ่าเดี๋ยวยกขึ้นให้อึ๊บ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  อ่าไปเข้าไป ระวังนะ ก้าวขาเออ
有需要的旅客朋友们，可以看一下哦。
นี่นะแหล่งอาหาร ของชาวจีนนี่ถือว่าเป็นเรียกอะไรแหล่งเสบียงเลยไหม ฝากท้องฝากอยู่ชานเมืองแบบนี้ ปลูกผักปลูกอะไรอยู่เยอะเลย แปลงผัก แล้วก็เลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลา ทำเกษตรอยู่ชานเมือง อะไรมั่งก็ไม่รู้เนี่ย เป็นแปลงผักเป็น อันนี้คลุมดิน เลี้ยงปลานี่บ่อปลาบ่อกุ้ง ที่หลังคายาวๆเนี่ยจะเป็นเลี้ยงหมู ปิดสองร้อยห้าสิบ สงสัยจะต้องเข้าอุโมงค์อีกแล้วมั้งเนี่ยอยู่ภูเขาใกล้ๆ